สวัสดีครับผม กลับมาพบกับช่องป๊อกกี้หนึ่งเก้าแปดศูนย์ Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอสินเชื่อเพื่อคุณนะครับ เป็นสินเชื่อของธนาคารออมสิน เป็นสินเชื่อหลังวิกฤต covid- สิบเก้า นะครับ เป็นสินเชื่อมาใหม่นะครับ รายละเอียดและวิธีการสมัครเงื่อนไขจะเป็นยังไง เรามารับชมกันเลยนะครับ ก่อนที่จะมารับชมก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลย สำหรับสินเชื่อเพื่อคุณนี่เนี่ยเป็นของธนาคารออมสินนะครับ ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เรามาดูคุณสมบัติของผู้ขอสินเชื่อเลยนะครับ ต้องมีสัญชาติไทยอายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับ และไม่เกินอายุ หกสิบ ปีนะครับ ตามนโยบายของรัฐ หรือตามนโยบายที่ธนาคารกำหนดนะครับ ต้องมีถิ่นฐานที่อยู่อาศัยแน่นอนนะครับ สามารถติดต่อได้ ไม่เป็นลูกจ้างหรือพนักงานของธนาคารออมสินนะครับ นี่ นะครับ นี่วัตถุประสงค์ในการกู้นะครับ เขาจะบอกได้เลย นี่นะครับ วัตถุประสงค์ในการกู้เพื่อเพิ่มสภาพคล่องทางการเงินในการดำรงชีพนะครับ เรามาดูจำนวนเงินให้กู้นะครับ ไม่เกินรายละ สามแสน บาทนะครับ สามแสน บาทหน่วยสิบร้อย สามแสนหมื่นนะครับ สามหมื่น บาทนะครับ ขอโทษขออภัยด้วยครับ ระยะเวลาในการชำระ เงินกู้ไม่เกิน สอง ปีหรือว่า ยี่สิบสี่ งวดนะครับ อัตราดอกเบี้ยก็เป็นไปตามกฎหมายกำหนดนะครับ ร้อยละสิบห้าต่อปี ร้อยละหนึ่งจุดห้าต่อเดือนนะครับ นี่นะครับ หลักประกันในการกู้ก็ตามเงื่อนไขนะครับของธนาคาร การพิจารณาสินเชื่อ เป็นไปตามหลักของธนาคารนะครับ ว่าเราติดแบล็คลิสต์ไหม เราเคยค้างชำระจากธนาคารอื่นไหม ติดบัตรแบล็คลิสต์ ติดเครดิตบูโรหรือเปล่านะครับ ประมาณนี้นะครับ รายละเอียดเขาจะแจ้งทางอีเมลนะครับ ถ้าสมัครก็ สมัครทาง mymo หรือในแอปนะครับ ใน Play Store นะครับ การจัดส่งเอกสาร ถ้าเราอยู่ในเงื่อนไขธนาคารก็จะส่ง ส่งเอกสารหรือว่ามีเมลมาให้เรานะครับ หรือว่าข้อความมาให้เรานะครับ นี่นะครับ ลงทะเบียนได้เลยนะครับ ในแอป mymo นะครับ เป็นสินเชื่อเพื่อคุณ นะครับ สนใจก็สามารถสอบถามไปที่ธนาคาร ออมสินได้เลยนะครับนี่ ช่องทางในการติดต่อสอบถาม call center หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า และ หนึ่งหนึ่งสี่สาม นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมก็ชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม